โครงการสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมสุขภาพดีลดดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากเจตนารมณ์ของปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่อส่งเสริมและกำกับดูแลสุขภาพของกำลังพลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมโดยสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมได้ดำเนินการจัดตั้งคณะทำงานกำกับดูแลโครงการเพื่อกำหนดแนวทางและติดตามผลการปฏิบัติของผู้เข้าร่วมโครงการโดยสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมมีผู้เข้าร่วมโครงการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้แก่กลุ่มที่หนึ่งกำลังพลที่มีดัชนีมวลกายมากกว่า ยี่สิบห้า แต่ไม่เกิน ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ อายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี จำนวน หกสิบสาม นาย กลุ่มที่สอง กำลังพลทั้งหมดนอกจากกลุ่มที่หนึ่ง โดยมีกำลังพลประกอบด้วยกำลังพลสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมในพื้นที่ศาลาว่าการกลาโหมพื้นที่ศรีสมานและกองพันระวังป้องกัน ตลอดระยะเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมากำลังพลสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมได้ดำเนินกิจกรรมออกกำลังกายทุกวันพุธเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปประกอบด้วยการวิ่งในลู่วิ่งการนั่งปั่นจักรยานการเวทเทรนนิ่งสร้างกล้ามเนื้อการบริหารแอโรบิกกลางแจ้งรวมถึงการแข่งขันกีฬาเพื่อสันทนาการของทหารกองประจำการการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อฟุตซอลของทหารกองประจำการกองพันระวังป้องกันสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม การแข่งขันกีฬาฟุตซอลพันระวังคัพครั้งที่สอง การแข่งขันกีฬาแชร์บอลของเหล่าทหารหญิงของกองพันระวังป้องกันสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลได้ออกกำลังกายเป็นประจำเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงและสามารถลดดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ ให้ไม่เกิน ยี่สิบห้า ผลการปฏิบัติตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้กำลังพลในกลุ่มที่หนึ่งสามารถลดน้ำหนักลงได้โดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมต่อคน ส่งผลต่อค่า บี เอ็ม ไอ ลดลงโดยเฉลี่ย หนึ่งถึงสอง หน่วย ทั้งนี้สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมจะส่งเสริมและเพิ่มเติมกิจกรรมการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เพื่อให้กำลังพลมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอมีบุคลิกภาพที่ดีลดอาการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆและเป็นแบบอย่างในการส่งเสริมสุขภาพต่อไป